Triton ปี 2021 ผ่อนอยู่ในเรทเบาๆ 5 ใบเทาตลอดอายุสัญญากับตู้ทึบใหม่ไซส์มาตรฐาน2เมตร10 มีไฟติดด้านบนมาให้ มาดูในส่วนของด้านในภายในตู้กันสักหน่อย โอ้โห สวยกริบสวยใหม่ ภายในบุไม่อัดถึงด้านบนหลังคาหนา 4 มิลพร้อมใช้งานป้องกันการกระแทกแตกเสียหายของพัสดุด้วย และที่สำคัญได้ตู้ทึบสวยๆ ใหม่ๆ จดทะเบียนลงเล่มที่กรมการขนส่งทางบกให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานสำหรับคันนี้ดูด้านในภายในอีกสักหน่อยกับไมล์น้อยเพียงแค่ 90,000 โลเท่านั้น โอ้ น่าใช้มากๆ ใครที่กำลังตามหารถกระบะตอนเดียว Triton เอาไว้ใช้ จัดคันนี้ไปได้เลย รถปีใหม่ๆ 2021 ผ่อนอยู่ในเรทเบาๆ 5 ใบเทาตลอดอายุสัญญาพร้อมตู้ทึบใหม่ไซส์มาตรฐาน2เมตร10ให้ 319,000 กับ Triton โฉมใหม่พอได้ไหม ผ่านการตรวจสอบ 274 จุด มีหนังสือรับรองรับประกันและการันตีให้ ใครที่กำลังตามหารถกระบะตอนเดียวปีใหม่ๆ เอาไว้ใช้งานจัดคันนี้ไปได้เลย แล้วทักมานะคะ